มาวันนี้จะพามาดูวิธีการที่ว่าล้าง ที่ว่ามันถอดฐานน้ำทิ้งไม่ได้ จะมีวิธีล้างยังไงให้สะอาดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกช่างแอร์เขาก็มีวิธีต่างคนต่างมีวิธีมาดูวิธีของผมบ้าง ผมก็จะยกให้มันสูงอย่างนี้เลยนะครับ ให้มันสูงอย่างนี้แล้วก็จะได้ฉีดผงกระรอกได้ แล้วก็ ปืนมันงอเข้าเนี่ยฉีดด้านในก็ได้ ตัวนี้ก็ถอดถอดสายกันทิ้งออกแล้วก็อัด เดี๋ยวจะสาธิตให้ดู เนี่ยปืนงออย่างเงี้ยมันสามารถยิงขึ้นไปได้เลย แล้วก็สามารถล้างโพรงกระรอกได้ ตัวนี้ก็อัด ท่อน้ำทิ้งไปได้ เนี่ยมีวิธีต่าง ช่างหลายคนก็มีวิธีของเขาแต่ผมแต่แบบนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ อืม อันนี้อีกเป็นอีกวิธีหนึ่ง อ่านะ ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวจะสาธิตฉีดกลับหลังให้ดู อืมว่าแบบนี้ก็ฉีดได้เหมือนกัน โอเค เป็นไง สะอาดเอี่ยมอ่อง แล้วก็เหลือเก็บรายละเอียดอีกเล็กน้อยๆโอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ